ำเขาเจ้าตัดหญ้าออกจากต้นไม้ เออมันแล้วเลย บัดพุ่นสิฉีดเอาหมากเอาผลให้เขา รอ
ปักหมุดที่สามกระสอบนะคะ โอเค ปักแล้วเด้อ
ไฟของเราก็ติดละ
สวยอ่ะเขาเห็นแบบเมื่อกี้นี่เขาเห็นแบบบ้านบ่บิวข่างทั้งข่างก็บ่มักอะไรไล่คือหินอ่อนเขาบ่มักบ่มักคนบิวหลายๆ
บ่ใส่ก็ได้
เขาบ่ใส่บ่มัก คอยมักธรรมดา
ธรรมดาครับ
original ถ้าจะตกแต่งก็คือตกแต่งแบบ ก็จะตกแต่งตรงมุมโซฟาเท่านั้นแต่ว่าถ้าจะมาทำลายแบบนั้นไม่เอาอ่ะ
อืม
ไม่ love
จังไปเบิ่งอยู่นั่นหลายอยู่ที่ข่อยถ่ายมาน่ะจังไปเบิ่งอยู่อุดรมี
ข่อยยากอะบริษัทตกแต่งยากกันก็ข่อยอีกแล้วบัดนี้ข่อยบ่มักในสิ่งที่คนอื่นมักได้เดี๋ยวนี้ ข่อยมักแบบเดิมๆที่มันไม่เบื่อง่ายไหม สวัสดีค่ะเดี๋ยวปักวางตะกร้าหมดเลยนะคะ วางวางตะกร้าไว้หมดแล้วแต่ปักหมุดไว้ที่อ่าน้องกาแฟอุ้มรักสามกระสอบ จิ้มได้เลยนะ เอามาเรื่องนี้ก่อน พาราน้องเป็นยังไงบ้างไม่รู้ อย่างนี้นะคะเรากินอย่างนี้ อย่างที่เราไปภูเก็ตสองวันเราได้กินวันละซองเองเพราะว่าเรา เราสามารถซื้อน้ำร้อนได้ครั้งเดียว เพราะเราเอาแต่นอน วันนี้เราจะมาแก้มือด้วยการกินให้เต็มที่ <coughs> สวัสดีค่ะ เป็นยังไงเนี่ยพี่น้อง <coughs> เพราะว่ามีผมนอนดึก นอนดึกปุ๊บก็ตื่นขึ้นมานอนในสองชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆบ่นอนตีสาม กับตีสาม ตีห้ากว่ากับหูเมียแหม หูเมียขึ้นมาเข้าห้องน้ำ เรียนตัวสายแป๊บนึงยังค่อยนอนต่อเลยไม่น่าแบบหวัดรับประทานไหมผมตรวจแล้วนะคะตรวจทั้งไวรัสเอทั้งโควิดไม่มีนะ ทุกคนบอกไปตรวจหรือยังไม่ตรวจหมดแล้ว หมอเป็นหวัดธรรมดา ที่ไม่สามารถติดคนอื่นได้ด้วยเพราะอะไรเพราะตัวเองน่าจะวันที่ฉีดสเปรย์น้ำแร่เข้าไปในโพรงจมูกโพรง มันทำให้ตรงเนี้ยอักเสบเองแต่ไม่ได้ติดเชื้อ แล้วคือเป็นคนที่เซนซิทีฟกับ ละอองฝนอยู่แล้วอะ เลือกดูได้เลยนะคะไม่ปัก ตะกร้าไว้ ทุกตะกร้าเลยไม่ว่าจะเป็นอ่ากาแฟ มีทั้งสามกระสอบสองกระสอบหนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบพาราน้องอยู่ที่สองใบแดงนะคะ สวัสดีนะคะพี่กัปตันสวัสดีนะคะ สามกระสอบอยู่ที่ อ่าอ้อยสองกระสอบอยู่ที่ สามใบแดง ไม่ว่าไม่ว่าจิ้มสองกระสอบขึ้นไปดีกว่า มันจะโอเคกว่า ถ้าจะทดลองนะ สองกระสอบนี่คือสามใบแดงนี่ก็หารครึ่งก็เท่ากับหนึ่งห้าศูนย์ละ คุ้มกว่า แต่ถ้าสามกระสอบอยู่ที่ห้าใบแดงก็ยังคุ้มกว่าอยู่ดี แล้วก็ตะกร้าใหญ่ไปเลย ใครจะเอาคุ้มสุดๆก็คือสิบกระสอบไปเลยใครที่เป็นแฟนคลับของน้องอยู่แล้ว กาแฟอุ้มรักแต่สบู่ก็คือยังเปิดที่หนึ่งเก้าศูนย์เหมือนเดิมเพราะว่า ตะกร้าต่อไปก็คือ ตะกร้า จ่ายแค่สองก้อน สามแปดศูนย์ พาราน้องแค่สามแปดศูนย์ก็คือได้อีกหนึ่งก้อนนะในเดือนหนึ่งสำหรับการล้างหน้านะ เริ่มสิวหายหมดแล้วทุกคนหน้าตอนนี้เนียนเกลี้ยงหมดแล้วเมื่อ เดือนที่แล้วอ่ะจะมีปัญหาสิวบุกหน้าเพราะอะไรชอบ ชอบใช้อ่าที่กดสิวมาเล่นหน้า นิดๆหน่อยๆมันก็อักเสบขึ้นมาตรงคางนี้ยังเป็นแผลเป็นไม่หายเลย แล้วก็เซรั่มนะคะเซรั่มหน้าใสใสจริงนะหายสิวหายแล้วก็คือใช้อันนี้แต้ม คือหายได้เร็วจริงเห็นไหมเมื่อก่อนว่ามันฝ้าแบบเต็มตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ฝ้าตรงขอบแว่นตาไม่มีเหลือแต่แค่กะที่มันลึกๆจริงๆไม่กี่จุดแล้วตอนนี้ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ จิ้มได้เลยจิ้มได้เลย เราจะมาเมาส์มอยกันแต่ว่า ปักสินค้าให้เฉยๆ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจแบบ ขายเอาเป็นเอาตาย <laughs> แต่จะมีเรื่องมาเมาส์มอยอะไรนะคะ สวัสดีแม่น้องยูคนสวยโอ้ยตาไม่เห็นหง เห็นแต่คำว่าสวยดีใจแม่น้องยูคนสวยโอ้ก็ยังสวยอยู่ดีใช่ไหมแม่ สวัสดีพี่แอนสวัสดีค่ะพ่อมากค่ะ ชงให้สามีนะคะสามี ชงกาแฟเองไม่ค่อยเป็น ไหวรับประทาน สวัสดีจ้าหัวหน้าคณะสัน มาแม่อ้วน เบิ้งข่าวอย่างเงี้ยมันเครียดเดี๋ยวเพื่อนที่จัดการหรอกลูกพี่ สถานการณ์พ่อตุ้มก่อติดทั้งคืนทั้งวันนะคะ สวัสดีค่ะส่งกำลังใจให้นะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้หรือแนวหน้าของเราสุดๆอยู่แล้วความเหนื่อย ความ ทุกสิ่งทุกอย่างสถานการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิด ไม่รู้ล่วงหน้าแล้วก็ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงด้วย อะไรก็แล้วแต่เราเชื่อมั่นในประเทศไทยเรา เราเชื่อมั่น ว่าคนไทยเราจะผ่านได้ประเทศเราต้อง ผ่านได้ว่า จากรุ่นจากสมัยจาก ตั้งแต่อดีตการ ทุกอย่างผ่านมาด้วยดีตลอด เราเชื่อมือ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นแก้ไขอยู่นะคะ สวัสดีนะคะ มาค่ะกินกาแฟอุ้มรัก มานั่งสภากาแฟกันหน่อยสิเป็นยังไง สถานการณ์เป็นยังไงโมเจ้าวะ <coughs> พ่อมา บ้านแฟนลุง เฝ้าระวังเลยตอนนี้เขาบอกว่าดีนะที่เราไม่ได้ไปสิงขรภูมิเขาบอกเขา เขาข่าวมาแค่ข่าวหรือเปล่าที่เขาบอกว่า ระยะห่างจากชายแดน หนึ่งร้อยกว่ากิโลเมตรอ่ะมีสิทธิ์นะวันนี้ สิงขรภูมิห่างหนึ่งร้อยสิบหกกิโล จากชายแดน ก็มีสิทธิ์อยู่ดีทุกที่มีสิทธิ์นะคะ เราไม่รู้ควรจะ อะไรพอที่จะห่างได้ห่างดีกว่า แต่เราก็ไม่รู้นะชาวบ้านตาดำๆที่นี้ไปใส่บ้านเฮี้ยนอยู่ห่าง นี่แหละเศร้าใจตรงนี้ ทำไมมันต้องเกิดขึ้นวะ แฟนหนู บอกวันนี้เริ่มตีสาม เอาเมื่อวานนี้เริ่มช่วงสายๆเป็นบ่เริ่ม
สองโมง
เริ่มแปดโมงเมื่อวาน ใครเริ่ม เริ่มมาตี ก็เอาของไปส่งเขาเจ้าสันตัวเห็นบ่
อืม
ประเทศไทยเฮาก็เอาขนเอาใส่เครื่องบินไปส่งให้เนี่ยสันตัวแม่นบ่ล่ะ ขนไปขนใส่ เอฟ สิบหก ไปให้เพิ่นแน่สันตัว อยากเริ่มนะ เสียงดัง บักคักตอนนี้โอ้ ไอ้บ้านแฟนในลุงอยู่ใส่ลุง รักกันไว้เถิดใช้ได้แต่เพราะบางคนนะพี่นายแอนอีหลี ซุ่มบอรูเลียงเท่านั้นเนี่ยซุ่มโมหมาบอรูเลียงอยู่ ซีเกตอ๋อ เป็นกำลังใจให้เด้อเป็นยังไงมีญาติพี่น้องมีมานี่แม่ยาอยู่จังไหน นี่แหละท่านมีญาติพี่น้องอยู่ไกลเป็นห่วงแท้เนี่ย เป็นกำลังใจให้นะคะอันนี้พี่วีพี่วีพี่วีอยู่ใกล้มากได้ยินข่าวจากแม่สาวว่าพี่วีอยู่ใกล้ เป็นยังไงคะพี่วีพี่วีอยู่ได้ไหม อันนี้ถามแอดมินก่อน พี่วีมีที่อยู่ไหมคะ ลงมาเล่นกรุงเทพก่อนไหม พ่อเขากับน้องสาวพี่อุ้มโอ้ย ตอนนี้ตูนแท้ วันนี้เขาอยู่ใส่บ้านนะลุงเราอยู่ใส่กัน พักกันอยู่ใส่บ้านเนี่ย บ้านพี่อยู่ศรีสะเกษพี่วันนี้เป็นยังไงสถานการณ์ คนทั้งบ้านมีหม่องอยู่กันบ่ค่ะ สวัสดีค่ะ จากอำเภอบ้านกราดค่ะ เนี่ยสถานการณ์ที่ไม่อยากให้เกิด อีหยังขาดแน่มีเลือดมีมีโลหิตเป็นว่ามี แล้วก็มีน้ำก็ขาดได้เถอะ
อืม
ศูนย์บางส่วนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่อุ้มจะประสาน จะทำไอ้นั่นอยู่ เราต้องรู้จักคนประสานเพราะเราไม่ได้ไปเองในพื้นที่แบบนี้เราก็ไม่อยากจะเสี่ยงเข้าไปเอาบอกตรงๆเลย เดี๋ยวก็จะ พาน้องยู่อะ บริจาคน้ำดื่มนะ ดีกว่าเลยก็เห็นแล้วโพสต์ที่น้ำดื่มขาดแคลน
เป็นเทรลเลอร์เลย
เอาตรงไหนมันต้องยายกันเนี่ยชายเดนมันมีหลาย ศูนย์แต่ละศูนย์เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะเข้าไปดูก่อนนะ
ศูนย์
ศูนย์อะไรศูนย์อพยพ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวติดต่อไป
ศูนย์อพยพแต่ละที่เลยแต่ละจังหวัดเลยใครรู้จักติดต่อหาแม่อุ้มหน่อยนะคะ ลุงมาบรูอ่ะมันเป็นแนวทางที่เรามาคิดได้ว่า ฉันจะติดต่อใครก่อนซึ่งจะได้รับจริงๆ ใครจะเป็นคนจัดการให้เรา ส่งมอบอย่างเงี้ยไปเองบอกว่า
ไปได้
เราจะกลัวกันไหมถ้าเราไปเองสองตายายเนี่ย นมผงกับแพมเพิร์สขาดแคลนค่ะแม่อุ้ม
อืม
อื
งานแล้วเนี่ย
ม เราต้องได้ทำบุญกันแล้วล่ะถ้างั้น แต่นะ ตั้งตัวก่อตั้งไหม เดี๋ยวจะวันนี้ไปที่ค่ายเดี๋ยวจะแม่มันอันตรายเข้าไม่ได้ใช่ใช่ เดี๋ยวมันจะปรึกษากับลูกอยู่ ปรึกษากับแม่ๆหลายๆบ้านเอาอย่างนี้แม่จะตั้งต้นกองทุนขึ้นมาก่อน
หาวิธีการเดี๋ยวหาวิธีการก่อน
คอยหาแท้ละ
จำเพิดนมผง
<coughs> คือเราจะทำบุญเองกันก่อนนะคะแต่ถ้าใครจะร่วมก็ยินดี ใครมี power ที่จะร่วมทักมาได้เลย แต่เราจะตั้งเราจะตั้งไปหาอยู่แล้วว่า แต่ละที่ศูนย์ศูนย์พักพิงอ่ะ เขาเรียกศูนย์พักพิงไหม
แม่น
ใช่ไหม เราจะเน้นศูนย์พักพิงเน้น
จุดเด่นน่ะ ศูนย์พักพิงอย่างเดียว
ศูนย์พักพิงเท่านั้นเพราะอะไร
มันจึงสิสามารถไปถึงได้
เขาตั้งการอยู่แม่อุ้ม ใช่ไหมคะเราจะเอาเข้าไปเสริมเราจะไปช่วย อาจจะ ซื้อของเข้าไปแต่ว่าเขาก็ต้องหารถเข้าไป
รถบ่ยากหรอกรถ
ให้คนเอาเข้าไปใครอยากเข้าไปพื้นที่มันเสี่ยงกันเนี้ย
เอาก็
เอาศูนย์พักพิงกับเสี่ยงเนี่ยเนาะ
บ่เถียง
เนาะ
เราก็เข้าทั้งผิดตัวเนาะทั้ง คันไปสุรินทร์ก็เข้าทั้งร้อยเอ็ด
ทางบุรีรัมย์มีสนามช้างสนามช้างใช่ไหมคะ
เออ
อ่าเราจะติดต่อกับคนที่ดูแลศูนย์พักพิงดีกว่า
อย่าฟ้าวถึงจุดทุก
อ่า ก็
เราเบิ่งอันนี้ก่อนว่าบุรีรัมย์อยู่สนามช้างอยู่สุรินทร์อยู่ไสศรีเกษอยู่ไส หม้องใดหนักสุดก่อนอันดับแรก
อ่า จะบริจาคน้ำดื่มแล้วก็
แม่นแม่นน้ำดื่มนี่ล่ะแล้วก็ส่วนของเด็กน้อยที่รับผิดชอบยากแม่นแท้แท้
น้ำดื่ม แมน แมนมันเกิดมัน
ส่วนของเด็กน้อยนี่รับผิดชอบยาก
แมนมันบ่ฮู้ว่าเด็กน้อยอะไร
ผู้เฒ่าเด็กน้อย
แมน
วัยกลางคนไทเรามันไค
แถวบ้านพี่มีศูนย์พักพิง
ไคไปจักหน่อย
แม่นบ่พี่แต้ม อ๋ออาจารย์จะนี่มือปราบใครจะช่วยติดต่อเขาได้ ยากันยุงก็สำคัญค่ะแม่เราจะ เอาเป็นเงินเข้าไปให้เขาเลยค่ะแล้วแต่เขาจะไปยายไหม ช่วยเหลือเป็นเป็นที่เป็นที่ไหม
บ่ถึง
เราแล้วแต่เลย
บ่ถึง
อำเภอ ยันมาถึงเดี๋ยวกันทละ เขาไลฟ์สดขออยู่ โอเคเราจะเข้าไปดูไลฟ์สดไหนพ่อตุ้มจัดการ
ได้ได้ข้อย
พี่กันจอมพลังอันนี้มันก็ต้อง
มีสามารถอัน
ผ่านเข้าไป แต่เราก็คือ
มันอันนั้นใหญ่
มันใหญ่ กว่าจะเข้าไปถึงไม่เป็นไรเราจะ เข้าไปถึงทุกจุดให้ได้ ถ้าเราจะทำแล้วเราต้องทำให้ได้ในวันที่เราว่างเนี่ยว่างจากอ่าโครงการหนังของน้องที่ยังไม่ได้ถ่ายน้องจะได้ถ่ายต้นเดือนหน้าเพราะว่าพระเอกติดคิวอยู่ เคลียร์คิวบนลงตัว กันเลยเขากันเลยว่างสิ้นเดือน เนี่ยวันนี้ก็ว่างวันนี้เขาซ้อมวงเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับลูก อาจารย์จอนนี่อยู่ที่จุดเกิดเหตุค่ะ อืมนี่สิของอาจารย์จอนนี่
พี่จอนนี่อยู่
ซื้อของไปเลยใช่พี่เต๋มบอกซื้อของ
แม่นซื้อของไปเลยถูกต้อง
ซื้อของไปเลยคือพี่เต๋มมา
รถแล่นคราวเดียวนั่นล่ะ แล่นไปเรือนเลาเลยก็ได้ตั่ว
เห็นไปอาจารย์จอนนี่เล่นปะเอาไปใหญ่นะลูกพี่เห็นปะ
แม่น
เนาะอ่ะโอเค เราสั่งรถน้ำไปลง
สู้ เดี๋ยวติดต่อน้ำซุม
เดี๋ยวก็ยี่ถามลูกอีกคนหนึ่งอยู่ว่าจะช่วยกันไหม เขาเขาจะเป็นพลังของบ้านเขาไหมหรือไม่ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวจะถามกันอยู่เพราะเราก็อยากจะให้เขาทำบุญ นะคะ ของคุณอยู่น้ำ
กันทรลักษ์เป็นพื้นที่สีแดงมีรายงานกระสุนปืนใหญ่ตกแล้วเมื่อเช้า ถนนสายยี่สิบสี่เลี่ยง ขอให้อพยพเข้าที่โดยปลอดภัย เราต้องเข้าทางหลัง
เอาตั้งแต่
เข้าทางหลัง
อยากไปด้วยจังศูนย์พักพิงอยู่บ้านพี่ หนูอาจจะส่งรถไปพี่แต้ม คือจะจ้างรถแล้วก็ จะเอาน้ำใส่ไปเต็มคันรถอะไรเงี้ย
แม่นคันเข้าบ่ได้เดี๋ยวอั่นเพิ่นสิถอยขึ้นรถทหารดอกมันบ่ได้ยากเรื่องเนี่ย
เพราะเขาเสี่ยงไม่ให้เราเดินทางนะเนี่ย
อืม
ตรงถนนหมายเลขยี่สิบสี่ทั้งหมดเลยนะ
เราเข้า เออหัวเราบ่เข้าสองสี่แล้วเนาะพู้นแล้วก็เจาะมาแต่สองสามสองสองพู้นแหล้วเนาะ
ถ้างั้นเราก็ต้องหามาจากทางนู้น
สองสามสองสองมันต้องหาแต่ทางอุดรลงไป
แล้วใคร อ่าต้องประสานจากอุดรธานีไป
เราเข้าไปทางร้อยเอ็ด
เพราะไปจากทางนี้ไม่ได้
ทางร้อยเอ็ดทาง
มันต้องผ่าน ถนนหมายเลขสองสี่
คันคันสุรินทร์ก็เจาะไปทาง
บอกนะพี่จะช่วยบริจาคเอาเลยค่ะวันนี้เลย
สุวรรณภูมิ
วันนี้เลยเดี๋ยวแฟนเพจเดี๋ยวจะ
อำเภอสุวรรณภูมิ เดี๋ยวพ่อตุ้มสิติดต่ออั่นจุด
จะให้นกยลดา
เดี๋ยวพ่อตุ้มสิเบิ่งจุด
บอกอยู่ค่ะใครจะทำบุญร่วมกับน้องยูกิ หรือแม่แม่บ้านพี่ยูจะตั้งไหม จะให้เขาเป็นพียูไหม แม่จะคุยกับพี่พีวันนี้ ด้วยว่าจะทำไหม ก็ต้องเงินเขามาด้วยเงินยูกิด้วย อันนี้บอกตรงๆว่ามันคนละครึ่งถ้าแม่แม่บ้านพี่ยูจะช่วยอ่าก็เป็นในนามบ้านพี่ยูก็จะถามเขาว่าอ่าพวกยูก็ออกกันมา ก็จะได้บุญกัน บ้านพี่ยูเลยโอเคได้เป็นกองทุนบ้านพี่ยูเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้น ก็คือ ให้นกยลดา ไอ้นั่นเลยจะร่วมกับ สองคนนี้ไหมพ่อโทรหานกนะ โทรหานกไอ้เนี่ยเดี๋ยวคอยบอกเดี๋ยวนี้ละ เอารูปน้องขึ้นมาไอ้นั่นเลยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ ติดต่อหาวิธีทำให้เออแม่นอยู่ในไหนลูกกับประกาศโตนะให้ลูกได้ทำบุญร่วมกันปะ มันประกาศตรงวันด้วยอ่ะ
ว่าไปก่อนตอนเที่ยงใช่ไหมครับ
<coughs> โพสแล้วก็ดี
อืม
ตั้งในนามบ้านพียูเลยไม่โอเคแล้วจะโพสจะโพสที่บ้านฟ้า อ่ายูกิเพ็ญผกา แฟน เพชรแฟนเพชรนะคะแฟนเพจ ยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจ เข้าไปติดตามได้
ช่องใหญ่
ช่องใหญ่นะคะ มีเท่าไหร่ช่วยกันเท่านั้นไม่เป็นไรไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรแต่เราตั้งใจจะไปอยู่แล้วโอเคเราจะทำให้ลูกสองคนทำคนเดียวก็ไหนๆเมื่อวานมันประกาศตัวคบกันผ่านโซเชียลสุดๆในวันที่เขาแล้วประกาศไหนๆประกาศตีสามแปดโมงเขา อันนั้นกันน่ะ ทุกคนก็บอกเอามันมากับสงครามจริงนะบอก ไทยอย่างพี่กับมากับแผ่นดินไหวตึกถล่มแม่พี่น้องมานั่นนะ ขอร่วมด้วยค่ะแม่ติดตามที่บ้านมาอะไรเขาจะร่วมกันแล้วมาโทรหามา ติดต่อนกยลดาให้หน่อย อาตึ้งไม่ได้ดูเดี๋ยว พ่อตุ้มจะโทรไปหาอาตึ้งตอนนี้ อาตึ้งรับสาย มามีด้วยนะลูก เอาได้ที่เป็นแม่คนละบทเนี่ยรับสายพี่ด้วยนะน้อง โทรให้หน่อยจ้ะ
เที่ยงเที่ยงขึ้นไปเที่ยง
จะขึ้นไปเที่ยง
หมู่สามบ้านพี่วีหมู่สาม ปอไร่จังหวัดตาก
ศูนย์พักพิงมีแต่บ่แม่นพักพิงได้หมดเนี่ย
สายตาก อันนี้สายตาก
แม่นปะ
อืม เฝ้ารอสถานการณ์ตัวนี้
ถ้าจะให้เป็นธุระบอกนะคะพี่จัดการอะไรได้เลยในบ้านพี่ยูจัดการเลยค่ะพี่แต้ม
โอเคครับ
พี่แต้มก็เป็นแม่บ้านพี่ยูนะคะจัดการเลย
อืม
จัดการได้เลยค่ะ คนละเล็กคนละน้อยค่ะคนละ ห้าบาทสิบบาทก็ว่าไป ไม่ต้องเอียงมากไม่ต้องซีเรียสเด้อขอให้ได้
อุบลศรีเกียรติสุรินทร์บุรีรัมย์สระแก้วจันทบุรีตราดอุบล
อ่าแต่เราจะมี กองทุนของเราอยู่แล้วของพี่ยูนะคะ
อำเภอน่าจะรวยอำเภอน่าจะรวยน้ำยืนน้ำคุณ
อืม
กันทรลักษ์ขุนหาญภูสิงห์ บัวเชดสังขะกาบเชิงพนมดงรักบ้านกวดละหานทราย ตาพระยาโคกสูงอรัญประเทศ
อืม
คลองหาดคลองสอยดาวโป่งน้ำร้อนบ่อไร่เมืองตราด
สิ่งที่ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เกินแปดชั่วโมงแล้วทำให้คนตุยได้นี่ก็คือน้ำ เราเฮ้าเสียบริจาคน้ำดื่ม
น้ำก่อน หลักๆ
เราจะจี้ไปที่น้ำดื่ม ก่อน เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันอย่างที่สุด ในส่วนอื่นคนอื่นก็น่าจะช่วยเราอยู่ แต่เราจะเน้นเราจะจี้ประเด็นคือเราตั้งใจจะบริการบริจาคน้ำดื่ม เขาต้องการน้ำกับนม น้ำกับนม ถ้าเด็กน้อย มันก็จะต้องได้จี้หลายอย่างเฮาเบิ่งก่อนอะว่ายอดบริจาคพวกเฮาเป็นยังไงเนาะ กาแฟอุ้มรักจะตั้งต้นให้เด็กๆ พี ยู ด้วยนะคะ บายอุ้มรักคาปูชิโน่จะตั้งให้